นำท่านผู้ชมกลับมาชมการถ่ายทอดสดศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกนะครับ จากเวทีมวยชั่วคราวสวนอาหารกินปูซีฟู้ดนะครับ อยู่ในเขตตำบลบ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านที่จะมาพบกับบรรยากาศชายทะเลก็เชิญนะครับ พร้อมทั้งอาหารซีฟู้ด อร่อยอร่อยที่นี่ นี่เป็นคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ เด่นชัย ป.กอบเกื้อกางเกงเหลืองนะครับ กับนำพล ศิษย์ทรายทองปิดท้ายรายการครับ
ก็นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของนครหลวงโปรโมชั่นครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งของนครหลวงโปรโมชั่นก็ ยี่สิบสาม มกราคมครับทางช่องเจ็ดสีนี่แหละครับคุณชัยทัศน์ครับ
มาชมครับ
ก็เป็นโปร
ยังเหมือนเดิมนะครับ
เป็นโปรแกรมอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนครหลวงโปรโมชั่น
ห้าพันบาท
ส่วนช่องเจ็ดนั้น การถ่ายทอดสดปีหน้านะครับ ครั้งแรกจะเกิดขึ้นที่วันที่สองมกราคมครับถ่ายทอดสดครั้งแรกของปีนะครับ ที่ร้านอาหารคำขวัญซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนครับ
ติดตามนะครับ
สองมกราคมครับตรงกับวันศุกร์
กีฬาดีๆทางช่องเจ็ดสีแล้วก็วันเสาร์นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับโดยเฉพาะคอลูกหนัง เราไปเยือนมาเลเซียครับเที่ยวนี้ อ่ะบนเวทีก่อนครับ
ก็คือ
มีเวลาแค่ประมาณสามยก
พรุ่งนี้นะครับ ทางยอดมงคลชิงแชมป์ สถาบัน หลักสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ กับฮวนคาร์ลอส นิเวโคนะครับ สามโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งนะครับ ถึง สิบโมงครึ่ง และช่วงค่ำครับ หนึ่งทุ่ม ไทยมาเลเซียแมตช์ที่สอง
ครับ
โอ้โห
ห้ามพลาดนะครับพรุ่งนี้ทางช่องเจ็ดสีแต่ว่าบนเวทีดูดาวรุ่งดวงใหม่ครับเด่นชัย ป.กอบเกื้อสู้กับนำพล ศิษย์ทรายทอง
ดูครับจังหวะ เดินหน้า เด่นชัยครับ
ดักหมัดนี้เต็มๆครับ
กรรมการบนเวทีธนวัฒน์เสือแก้วนะครับ แม่วันนี้ซ้ายกับขวาอีกคู่หนึ่ง เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ โอ้โหคู่ประกอบรายการนี่ประเภทใส่กันลืมตายเลยนะครับเอาละครับ อาจจะจบภายในช่วงการถ่ายทอดสดสามยก
ก็
รู้ดำรู้แดงกันไปเลยครับคุณชัยทัศน์
สนุกมาแล้วสองคู่นะครับไทยพบไทย นี่เป็นอีกคู่ครับที่ยอมกันไม่ได้
อย่าลืมนะครับยกแรก ห้าพัน บาทครับในห้างเชิดชัยบุญญนันท์ เหลือสิบเอ็ดตัวพร้อมอีกแล้ว
น็อกได้รับไปเลยครับ ครึ่งหมื่น ส่งความสุขครับเสือสิบเอ็ดตัวส่งความสุข
อ้าวครับโอ้ย โดนซ้ายเข้าไปครับทางด้านของนำพล เอาครับหมดยกแรก
หมดยกแรก ภาพช้าครับ ไทยพบไทยอีกคู่หนึ่งที่เข้มข้นแล้วครับเปิดมาก็ใส่กันเลย แล้วก็รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ เด่นชัย ป.กอบเกื้อ กับนำพล ศิษย์ทรายทองยกที่สองครับ ก็เป็นแฟนที่ชื่นชอบกับ การถ่ายทอดสดของช่องเจ็ดนะครับพรุ่งนี้เก้าโมงครึ่งเชียร์ยอดมงคลซีพีเฟสมาร์ทขึ้นชิงแชมป์ใหญ่กับฮวนคาร์ลอสลิเครโกนะครับเริ่มเก้าโมงครึ่ง พรุ่งนี้เช้าครับ
ขอบคุณ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับพาราแคปแล้วก็ยี่สิบห้านี้พบกับสอนสินชัยนะครับปอยสารตำนานเพลงที่รามคำแหงหนึ่งร้อยโดยคุณปัญญาทองไทยลุ้นกันต่อครับซ้ายกับขวา ทีมงานของนครหลวงโปรโมชั่นนี่แยกออกเป็นสองฝั่งแล้วครับคุณฐานชัยเจ้าไม้ไปเชียร์น้ำเงินอีกคนหนึ่งไปเชียร์ทางด้านของเด่นชัย
ครับ
อ่าความ
โอ้โห
ความเห็นต่าง โอ้โหดูนะครับใส่กันอย่างนี้ ก็ต้องเชียร์ทั้งสองฝั่งแหละครับ
เข้มข้นจริงๆครับสามคู่หลังนี้ต้องยกให้เลยครับรสชาติของหมัดมวย
คือสู้ทุกคู่เลยครับสามคู่หลัง
คู่นี้นี่ คู่นี้นี่ปาดหัวและตัวเท่าครับคุณยายทัศน์รูปร่างโครงสร้าง เด่นชัยในทีมงานของเจปูกอบเกื้อนี่ประเภทดาวรุ่งดวงใหม่นะครับ หล่นไม่หล่นครับนายห้างเชิดชัยยังมีรางวัลพิเศษมอบให้โอ้โดนซ้ายครับโดนซ้ายครับทางด้านของนำพล โอ้โหดูครับดูครับ
ใครใครแม่นกว่า
ใส่กัน ใส่กันลืมตายครับโดนไม่โดนยังเสียวไส้เลยครับอย่างนี้
กองเชียร์เชียร์สนุกครับอย่างนี้กองเชียร์เชียร์สนุก ใครแม่นครับใครจะแม่นกว่า
โอ้โหดูครับ
โดนเหมือนกันครับ
อ่ะ
นำพล
โอ้นำพลก็สู้ได้ดีครับโอ้จังหวะดักลำตัว ไอ้มาลง ไม่ลงเหมือนกันครับโอ้โห
แม่ซ้ายแม่นกว่าครับ ซ้ายของเด่นชัยแม่นกว่า โดนสองหมัดหยุดเลยครับ
สนุก สนุกเข้มข้นเลยนะครับคู่นี้ อ้าวครับใครดีใครอยู่แล้วครับลูกขยันอยู่ที่กางเกงสีเหลืองโอ้ยโอ้ยอ้าวครับมีร้องครับมีร้องนะครับแฟนๆ
ลูกแม่น แม่นกว่าเยอะครับ เอาแล้วหัวใจเป็นยังไงครับนำพล โดนเยอะแล้วนะครับ
โอ้โห
บล็อกซ้ายไม่อยู่เจอเยอะเลยครับ
ของดีทั้งคู่ครับดูครับ ดูว่าใครจะแม่นเหมือนจับวางแค่นั้นเองครับมวยคู่นี้ผ่อนหายใจนิดนึงครับช่วงปลายยกอ่าแล้วครับ
ภาพช้าผลงานของเด่นชัย ป.กอบเกื้อกับนำพล ศิษย์ทรายทองนะครับ ก็ยังคงได้รับเสียงเชียร์จากแฟนกีฬาแฟนมวยชาวบ้านคลองสวนนะครับ อย่าง หนาแน่นทีเดียวนะครับขอบคุณบริษัทมาสแลบจำกัด ยาพาราแคปครีมนวดมาสบาม บริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์จำกัดแชมพูมโนดาแคร์และผลิตภัณฑ์สกินเดียว บริษัทห้างยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดยาแผนโบราณยากระสายเส้นตราหัวเสือเป็นยาแผนโบราณยาน้ำแก้ไอตราเสือสิบเอ็ดตัวสูตรสิบเอ็ดเป็นยาสามัญประจำบ้านและยาแผนโบราณขอบคุณสมุนไพร ที จี สิบเอ็ด เสือสิบเอ็ดตัวรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันเนสกาแฟ ชมต่อครับ
อ่ะลุ้นกันต่อครับบนเวทีโอ้โหใส่กันไฟแลบจริงๆครับทางด้านของนำพลหัวใจเต็มร้อยครับเอาครับเจอซ้ายของเด่นชัยเข้าไป หยุดเหมือนกันครับเจอซ้ายเข้าไป
ใครน็อกใครครับร้านรถเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณนะครับ พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะคุณชัยโรจน์นะครับก็ยังพร้อมอัดฉีดอยู่นะครับ มา มาถึงยกสามแล้วเนี่ยน็อกได้หรือเปล่าเวลาก็กระชั้นมาแล้วนะครับ
ก็ต้องขอบคุณหัวใจเพชรทั้งคู่ครับบนเวทีสู้กันแบบใสสะอาด เข้มข้นครับเรื่องของกำปั้นล้วนๆ
เดินแล้วนะครับนำพล
โอ้โหต่อลำตัว
แต่ว่า ขาดลูกแม่นนะครับนำพล หัวใจใช้ได้ครับ ตั้งใจดีแต่ว่าความแม่นแพ้ซ้ายของเด่นชัยครับ
เป็นมวยสนุกนะครับเปิดเกมนะครับนำพลศิษย์ทรายทอง
ก็ลูกศิษย์ของทรายทองแหละครับ ทรายทองศรีประจันนะครับ ยังเดินหน้าลุย โอ้โหดูครับลุยเข้าไปไม่กลัวเลยนะครับ อัดเข้าไปครับลำตัว
เลือกเลยครับเด่นชัยโอ้โหเอาครับเริ่มช้าลงครับนำพลช้ากระโดนซ้ายนะครับ แม่ดึงจังหวะแล้วหลอกจิ้มครับ
เด่นชัยหันมาปักหลักนะครับดัก เอาละครับต่อยลำตัวได้ครับ หมายโมตันเงื้อง่าอยู่ครับหมัดขวา
คิดได้ครับคิดได้แต่ว่า แม่หมัดมันไม่ไปครับโอ้เห็นหมดครับเด่นชัยโชว์เลยนะครับนาทีนี้เริ่มจะโชว์แล้วครับอ้าวโดนนะครับ อ้าวทีมงานทีมงานบอกให้ลุยครับทางด้านของนำพลโอ้โหคล่อมไปคล่อมมาครับ
โอ้โหตัวแล้วครับแม่ โอ้โหนี่มันเหลือเกินคู่นี้เนี่ย
เป็นเสือใจสู้ครับ นี่ครับ กรรมการเตือนนะครับเตือนทางด้านเด่นชัยระวังศีรษะ ปลายยกแล้วนะครับ แม่กำหนดไว้หกยก แต่ว่า เวลานั้น มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ นี่คือศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังกำปั้นสถานโลกนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดมาถึง สองชั่วโมงเต็มนะครับเราจะลาท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ชมการถ่ายทอดสดจากกรุงบัวโนสไอเรสพรุ่งนี้นะครับ เก้าโมงครึ่งดูยอดมงคลกับแชมเปี้ยนสู้กันในเวลา เก้าโมงครึ่งพบกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ